ต่อไปจะเป็นพวกไม้พุ่มกลางแจ้งนะครับหงฟู่นะครับ ถ้าได้แสงนี่จะสวยเลยนะครับหงฟู่นะคะ ใบออกสีแดงๆค้ำๆหรือออกแบบ สีเข้มออกม่วงๆนะครับแดงออกม่วงๆนะครับ ตัวนี้นะก็จะสวยหน่อย ไม้พุ่มนี้ก็โตเต็มที่เขาอาจจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรเลยนะครับแต่ก็นำมาตกแต่งตัดเป็นไม้พอดแพนไม้พุ่มนะครับ มีพวกโฮย่านะครับดอนย่าลืมชื่อนะครับ พุทธสุภโชคนะครับ หรือแม้กระทั่ง ชบานะครับพวกนี้ก็จะเป็นไม้พุ่มนะครับที่นำมาตกแต่งสวนกลางแจ้งได้ แต่ถ้าใครแบบสระว่ายน้ำ บางครั้งก็นิยมใช้ ต้นนี้ครับถ้าเกิดว่าต้องการความสูงไม่เยอะนะครับก็หนวดปลาดุกเขียวนะครับหนวดปลาหมึกเขียว หนวดปลาหมึกเขียวเวลาเขาโตเต็มที่แล้วเลี้ยงเป็นพุ่มก็จะสูงขึ้นไปประมาณเป็นเมตร2 เมตรเหมือนกันนะครับสำหรับ หนวดปลาหมึกเขียวนะครับ จากหนวดปลาหมึกเขียวก็จะมีหนวดปลาหมึกด่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตยด่างนะครับ เตยด่างตอนที่เขายังเป็นพุ่มเล็กก็จะสวยหน่อย แต่ถ้าโตมากๆมันจะสูงและเก้งก้างมันจะไม่ค่อยสวยแต่ต้องตัดแต่งนะครับสำหรับต้นเตยด่างนะ วันนี้พามาเที่ยวชม ร้านต้นไม้นะครับสำหรับ แฟนๆทางบ้านนะครับวันนี้อาจารย์ก็พามาเที่ยวชม ต้นไม้สังเกตเวลาเรามาตลาดนะครับต้นไม้อันไหนที่เขาวางกลางแจ้งก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดอยู่กลางแจ้งนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่อยู่ใต้สแลนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงลำไร เป็นต้นไม้ในร่มนะครับผม โอเคนะไป